สวัสดีครับ กว่างชนล้านนาครับ วิถีไทยวิถีชนบทครับวันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ทางกว่างชนล้านนานะครับโอเชียงใหม่กว่างชนล้านนานะครับก็ เป็นแมงใหม่วันนี้นะครับนะ หน้าตาของด้วงแมงวันนี้เป็นยังไงนะครับ รุ่นนี้จะอยู่เป็นไซส์27นะครับ วันนี้ผมบอกว่าไซส์ค่อนข้างจะดีมากนะครับมาดูกันนะครับไซส์ประมาณ26 27โดยทั่วไปเลยนะครับ ด้วงกว่างนะครับผมให้ดูเลยนะครับ ไซส์ดีมากนะครับแมงวันนี้นะครับไซส์26 27นะครับเป็นแมงชนนะครับ แมงชนของนครไทยเลยนะครับ สีดีมากนะครับมีสีดีมากนะครับวันนี้แมงลงประมาณ300กว่าตัวนะครับ ลักษณะของแมงนะครับนี่ไซส์ดีๆเลยนะครับ ไซส์ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ในสนามเลยนะครับ26 27นะครับ แล้วมี26 25นะครับ แต่พวกนี้เป็นแมงเหลืองนะครับเป็นแมงเหลืองเลย นะครับ แมงเหลืองหรือกว่างเหลืองนะครับนะครับดูนะครับ เยอะมากนะครับผมบอกเลยว่า ถ้าใครชอบด้วงกว่างนะครับด้วงกว่างเหลืองนะครับ นะครับเป็นด้วงที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ แต่ทีมงานของเราค่อนข้างจะ เฟ้นหาแมงค่อนข้างจะดีมากนะครับผมบอกเลยว่า สุดๆนะครับชุดนี้นะครับ ถ้าใครไม่มา ได้เป็นเจ้าของนะครับผมบอกเลยว่าชุดนี้เป็นชุดที่ ผมบอกเลยว่าคุณต้องเสียดายนะครับคุณต้องเสียดาย นะครับ อ่ะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ประมาณ25นะครับ25 26นะครับ แต่หน้าแมงหรือว่าของนครไทยนะครับนะเขาจะเป็นแมงเขาบางนะครับเนาะแมงเขาบางแล้วคมมากนะครับนะอันนี้เป็นแมงเหลืองแล้วก็ตัวยาวนะครับ แมงพวกนี้จะตัวยาวนะครับเนาะแก้มดีนะครับแก้มดีนะครับ ตัวยาวนะครับนะ นะครับผมให้ดูนะครับอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นแมงเหลืองนะครับ นะครับ ที่เป็นแมงเหลืองนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับ แมงเหลืองจริงๆนะครับเป็นกว่างเหลืองเลยนะครับ เยอะเยอะนะครับกว่างเหลืองนี่เยอะมากนะครับ หลังจากที่แมงพวกนี้นะครับเอา ลูกค้าเอาไป ทดลองนะครับเนาะ เอาไปชนก็ดีหรือว่าเอาไปประลองคัด ไปสนามนะครับเนาะ การตอบรับหรือว่าเอาไปชนในสนามแล้วนะครับผ่านถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับ มีแมงเหลืองนะครับแมงเหลืองเยอะมากนะครับผมบอกเลยว่า โอ้โหแล้วก็ แมงไซส์สวยมากนะครับ แต่ละตัวนะครับ นี่ครับ จับตัวไหนมานะครับแมง นะครับ ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่ของผมนะครับนะเป็นเบอร์ใหญ่ของผมนะครับ26 27เนี่ยนะครับ ไซส์ดีมากนะครับ บอกเลยว่าไซส์ดีมาก นะครับ นี่ครับ เราสุ่มเอานะครับ เราสุ่มเอา นะครับสุ่มเอานะครับ นี่ ครับสุ่มเอาหน้าตามันเป็นยังไงนะครับนะสุ่มเอา นะครับ นี่ครับ นะครับ ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ในสนามเลยนะครับแล้วไซส์ดีมากครับ26 27นะครับแม้กระทั่งเบอร์แมง เบอร์เล็กของผมนะครับเบอร์25นะครับ ไม่มีนะครับ24จะไม่มีรุ่นนี้นะครับ มี26 27 28มีนะครับ ผมบอกเลยนะครับ อันนี้คือแมงป่านะครับ แมงป่านครไทยนะครับ ไม่เหมือนกับ ด้วงเพาะนะครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือการตอบโจทย์นะครับ แล้วก็การ ตอบโจทย์ในการใช้จริงชนจริงในสนามจริงนะครับ ว่าด้วงเราเป็นยังไงนะครับ หน้าตาแมงยังไงนะครับ ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าสุดๆนะครับ ชุดนี้ท่านไม่มาหาผมเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่า ท่านจะต้องเสียใจจริงๆนะครับ นี่ นะครับ ครับ แล้วเจอกันนะครับ สายๆวันนี้นะครับนะด้วงกว่างชนนครไทยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์สดด้วยนะครับนะ อาจจะมีทีมงานเอาไปไลฟ์สดด้วยนะครับ ผมบอกให้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวช่องไหนนะครับ ช่องไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ของ ด้วงกว่างชนล้านนานะครับ วันนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับดูนี่อีกตัวหนึ่งเป็นยังไงนะครับ นี่ไซส์เล็กของผมนะครับ ไซส์เล็กคือ25นะครับ25นะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ